ช่องลครั้งทอสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหาหน่อยมัดรวมของลูกแก้วผาปังวันที่18พฤษภาคม2568แนวทาง3หาหน่อยวันนี้วิ่งรูด4กับ9ฟัน4จ่อ49 47และ79ชุด3ตัว749ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยน้องลูกแก้วผ่าปังเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังปังถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกําลังใจให้ช่องระครางทองด้วยนะครับสวัสดีครับ